สวัสดีค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาทุกคน วันนี้ขอแนะนำบริการ Wi-Fi ดีๆ ของมหาวิทยาลัย ที่ให้นักศึกษาใช้งานได้ฟรีเพื่อการศึกษา เพียงแค่ใช้ NRRU IT Account หรือก็คืออีเมลนักศึกษา และรหัสผ่านบัญชีมหาวิทยาลัยของทุกคนนั่นเองค่ะ โดยมีให้เลือกใช้ 3 รูปแบบตามความสะดวกเลยนะคะ 1. NRRU-Wi-Fi อันนี้ใช้รหัส NRRU IT Account ล็อกอินทุกครั้งก่อนใช้งานค่ะ 2. NRRU at Mac อันนี้แนะนำเลยค่ะ เพราะตั้งค่าแค่ครั้งเดียว ครั้งต่อไปเครื่องจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติทันที ใช้งานได้สูงสุดถึง 3 อุปกรณ์เลยนะคะ และ 3. EduRoam สำหรับใครที่ไปต่างสถาบัน หากที่นั่นมีบริการ EduRoam ก็สามารถใช้อีเมลของเราล็อกอินใช้งานได้ทันที ครอบคลุมสถาบันการศึกษาในเครือข่าย EduRoam ทั่วโลกเลยค่ะ หากมีข้อสงสัย ติดต่อได้ที่ Line ID @it.support.nrru หรือโทร 090 598 2246